เสพสื่ออย่างไรให้เท่าทัน
เฮ้ยหูยเก่งอะคุณ
ดูสิเด็กคนนี้เก่งมากเลยอ่ะ ตอบคำถามถูกหมดเลย ได้รางวัลใหญ่เป็นรถยนต์ด้วยนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ น่าจะเป็นอย่างอื่นที่เหมาะกับเด็กมากกว่า คุณว่าไหม
ก็ค่ายรถยนต์น่ะเขาเป็นผู้สนับสนุนรายการนี่คุณ
แต่รถยนต์น่ะมาเกี่ยวข้องกับรายการเด็กได้ยังไง ดูไม่เข้ากันเลย
เพราะเป้าหมายของเขาก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองที่นั่งดูรายการพร้อมกันกับเด็กไงล่ะ เพราะเป็นผู้มีกำลังซื้อตัวจริง
โอ้โห ต้องตบมือพี่ผู้ชายเลยนะครับ ที่รู้เท่าทันสื่อ เพราะปัจจุบันนี้มีการแฝงสินค้าและบริการในรูปแบบต่างๆ มากมาย การที่เราคิดวิเคราะห์และรับชมสื่อใดๆทำให้เรารู้เบื้องหน้าเบื้องหลังของสื่อที่เราได้รับว่าสื่อนั้นๆ มีความเหมาะสมหรือไม่ หรือมีการกระทำความผิดที่เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคอย่างเราๆหรือเปล่า จะได้ไม่หลงตกเป็นเหยื่อทางการตลาดได้โดยง่ายนะครับ กสทช สนับสนุนให้คนไทยเสพสื่ออย่างรู้เท่าทัน